แนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับสำหรับซีรีส์ M ใหม่ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับสำหรับซีรีส์ M ใหม่ ของเรานะครับ นะครับจากที่ลูกค้านะครับก็โทรมานะครับขอคำปรึกษาด้วยด้วยนะครับแจ้งซ่อมด้วยนะครับในเรื่องของรถสตาร์ทไม่ติดในช่วงที่ หน้างาน นะครับบางทีอาจจะแบบพบค่ำด้วยนะครับจำเป็นต้อง พยายามเอารถกลับนะครับซึ่งก็โทรมาสอบถามแล้วก็โทรมาให้ขอคำปรึกษานะครับบ่อยมากนะครับวันนี้ก็เลยจะลองทำคลิปวิดีโอนะครับสั้นๆนะครับเป็นการแนะนำการแก้ไขปัญหารถสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อให้ลูกค้านำรถกลับบ้าน นะครับเสร็จแล้วก็โทรเรียกช่างศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้านนะครับของคูโบต้านะครับเข้าไปตรวจเช็คซ่อมให้นะครับอ่า เบื้องต้นนะครับเราจะแยกเป็นสองหัวข้อนะครับในเรื่องของรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเป็นหัวข้อที่หนึ่งนะครับเครื่องยนต์หมุนแต่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ หัวข้อที่สองก็จะเป็นเครื่องยนต์ไม่หมุนรถสตาร์ทไม่ติด นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับหัวข้อ แรกนะครับคือ เครื่องยนต์ไม่หมุนรถสตาร์ทไม่ติดนะครับปัญหานะครับจะเกิด จากตัวชุดมอเตอร์สตาร์ท นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับก็คือหนึ่งให้เปิดสวิตช์กุญแจ ไปในตำแหน่ง on นะครับเสร็จแล้ว ปรับเกียร์ทุกเกียร์นะครับให้อยู่ในตำแหน่งว่าง นะครับสำคัญนะครับนี่คือความปลอดภัยให้เกียร์ทุกเกียร์อยู่ในตำแหน่งว่าง นะครับเสร็จแล้ว ต่อกระแสไฟนะครับตัว น็อต ที่เป็นสายไฟใหญ่นะครับเข้ากับตัวเล็กนะครับ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วให้ถอดสายไฟออกนะครับ เอาละ ครับ เมื่อเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดก็ถอดสายไฟออกเสร็จแล้วก็สามารถขับรถนะครับนำรถกลับบ้านได้นะครับนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ ต่อไปกรณีที่สองนะครับ เครื่องยนต์หมุนแต่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้จะเกิดปัญหาตัวที่ solenoid ดับเครื่องนะครับ นะครับโดยมากแล้วเราจะเจอปัญหาตัวที่ตัว solenoid ดับเครื่องนะครับอาอาจจะเกิดการชำรุดระบบไฟ ผิดปกติอย่างนี้นะครับ การแก้ปัญหานะครับเพื่อที่จะนำรถนะครับกลับบ้านนะครับก็มีขั้นตอนโดยการถอดตัวชุดโซลินอยด์ออก เสร็จแล้วนะครับก็สตาร์ทเครื่อง ปกติ นะครับ แล้วนะครับนำรถกลับบ้านนะครับเมื่อถึงบ้านนะครับเราจะไม่สามารถปิดสวิตช์หรือดับเครื่องยนต์ที่สวิตช์กุญแจได้ แต่เราจะใช้ปุ่มครับคันควบคุมดึงดับ ตัวนี้นะครับ นะครับเมื่อกดมาด้านหลังนะครับเครื่องยนต์ก็จะดับลง นะครับ อ่านี่ก็คือเป็น ปัญหาที่สองหรือว่า จุดที่สองที่ที่เกิดปัญหาบ่อยนะครับสำหรับรถลูกค้านะครับ เน้นย้ำนะครับ ขั้นตอนที่อธิบายไปทั้งสองหัวข้อ เน้นย้ำที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นก็คือก่อนที่จะดำเนินตามขั้นตอนต่างๆนะครับ ให้ตรวจเช็คระบบคันเกียร์ต่างๆของตัวรถ นะครับให้อยู่ในตำแหน่งว่าง ทุก คันเกียร์นะครับก่อน ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ได้อธิบายไปนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนความปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้า หลังจากที่ลูกค้านำรถกลับบ้านเสร็จแล้วนะครับก็แนะนำให้ลูกค้านะครับโทรแจ้งศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้านนะครับศูนย์บริการของคูโบต้านะครับที่อยู่ใกล้บ้านนะครับเพื่อให้ช่างบริการนะครับเข้ามาตรวจสอบระบบต่างๆนะครับและแก้ไขให้อยู่ในสภาพปกติพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะครับไม่แนะนำให้ลูกค้า ใช้ วิธีการดังกล่าว ประจำนะครับเพราะจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อลูกค้าหรือว่าผู้ปฏิบัติงานได้อันนี้เน้นย้ำนะครับสำหรับเรื่องของความปลอดภัย